สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณ ปักร้อยบนนะคะเทียบชน2สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันค่ะ ปักร้อยบนนะคะเทียบชน2สูตรนะคะแอดลงให้งวดที่แล้วนะคะ สถิติ23งวดนะคะ จริงๆสมาชิกก็อยากจะได้เป็นปักแบบ3ตัวแบบนี้นะคะหลัก10บนหลังหน่วยบน10ล่างหน่วยล่างด้วยนะคะแต่ว่างวดที่แล้วก็ไม่ได้ลงให้เนาะ ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนสมาชิกด้วยนะคะ <coughs> งวดที่ผ่านมานะ่ะ แอดชอบนะคะหลักร้อยนะคะที่เลข7นะคะตัวเดียวเลยนะคะก็ เลยเลือกมาที่สูตรนี้ให้เพื่อนๆนะคะ อันนี้ชนที่7กับ0นะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่779นะคะก็เข้ามานะคะที่7นะคะ หายใจค่อนข้างยากนิดหนึ่งค่ะ เราไปดูสูตรนี้กันฮะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันฮะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก395นะชนที่37ฮะ ออก395เข้ามาที่3นะส่วนใหญ่ก็จะชนกันนะที่2ตัวนะ กับ1ตัวนะ เรามาดูงวดนี้นะคะว่าจะชนกันกี่ตัวนะคะ สูตรที่1นะคะเราจะใช้หลักแสน4ครั้งหลักพัน2ครั้งร้อยบน2ครั้ง10บน10ล่างหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 3ครั้งและบวกครั้งที่5ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ2บวก4เท่ากับ6 6บวก4เท่ากับ0 0บวก7เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก3เท่ากับ2 2บวก9เท่ากับ1 1บวก6เท่ากับ7 7บวก9เท่ากับ6 6บวก4เท่ากับ0 0บวก8เท่ากับ8 8บวก5เดี๋ยวแอดบวกใหม่นะ มันสเลดนะมันติดคอ 2บวก4เท่ากับ6 6บวก4เท่ากับ0 0บวก7เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก3เท่ากับ2 2บวก9เท่ากับ1 1บวก6เท่ากับ7 7บวก9เท่ากับ6 6บวก4เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก5เท่ากับ9นะคะ9บวก3เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3นะคะเราจะได้นะ หลักร้อยนะคะในสูตรที่1นะคะ9 2 3สูตรที่2นะคะเราจะใช้ หลัก แสน หลักหมื่น4ครั้งหลักพัน2ครั้ง10บนอ๋อขอโทษ10ล่าง2ครั้งหน่วยล่าง ร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1 3ครั้ง10หน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่2 8บวก0เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ4 4บวก3เท่ากับ7 7บวก9เท่ากับ6 6บวก4เท่ากับ0 0บวก7เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก3เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5เราจะได้นะคะ หลักร้อยบนในสูตรที่2นะคะ9 2 5นะคะ9 2 3 9 2 5เรามาดูตัวชนในงวดนี้นะคะ ตัวชนในงวดนี้นะคะมี2ตัวเหมือนกันนะคะ ก็คือ9กับ2นะคะเพื่อนๆชอบไหมนะคะหลักร้อยในงวดนี้นะ ตามสูตรเก่านะคะชนที่9กับ2เดี๋ยวแอดจะลงนะคะ ดับร้อยบนให้ต่อเลยนะคะเพื่อนๆนะจะได้เอาไปพิจารณาว่า9กับ2เนี่ยติดดับไหมนะคะ9กับ2นะคะเพื่อนๆชอบตัวไหนนะคะพิจารณานำไปเสี่ยงนะคะ ถ้าไม่ชอบ9กับ2นะคะสูตรนี้นะคะ ก็พิจารณาที่3นะคะสูตรในพิจารณาที่5นะคะ ในงวดนี้นะคะหลักร้อยในงวดนี้เนี่ยแอดก็ ถามว่า ยังนะคะ อย่างงวดที่แล้วเนี่ย พอชอบ7เนี่ยก็จะชอบนะคะที่7เลยนะคะในงวดนี้เนี่ยต้องวิเคราะห์จากหลายๆสูตรอีกทีหนึ่งนะคะทำ9กับ2อยู่ในชุดที่ แอดชอบไหมนะคะก็ ยัง มีตัวที่ชอบอยู่ในนี้นะคะแต่ว่าตัวที่ชอบมากที่สุดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในนี้แค่นั้นเองนะคะ ฉะนั้น สูตร อาจจะเดินต่อก็ได้นะคะตัวที่แอดชอบอาจจะไม่มา หรือว่าสูตรนี้อาจจะไม่เดินต่อนะคะฉะนั้นเพื่อนๆนะคะให้พิจารณานำไปเสี่ยงด้วยตรงเพื่อนเองนะคะเดี๋ยวแอดจะเอานะคะ ดับหลักร้อยนะคะมาลงต่อให้เพื่อนๆเลยนะคะจะได้ เลือกเป็นแนวทางนะคะจะได้เอาไป พิจารณาเป็นแนวทางนะคะเป็นการ ได้ต่อเนื่องกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ